จริงๆอย่าเครียดมากก็คือปล่อย
ค่ะ
ครับผม
ให้มันชิลๆแล้วก็จะมีอยากให้มีความสุขในวันนั้น
อ่า
ค่ะ
ครับ
นะฮะสิบห้าพฤศจิกายน
ครับ
ค่ะ
ผมจำได้เลยอันนี้เขาเขาบอกผมอีกวันนึงเราเจอกันที่ที่ไปซื้อที่เวสป้าไง
อ่า ครับผมเวป้าเวป้าไปงาน
นี่ก็ไปเจอกันที่เวสป้า สิบห้าพฤศจิกายนที่
ออเรน
โอ
โอเรนเท
เต
เรนเตนนะครับใครที่กำลังจะได้รับบัตรเชิญก็อย่าลืมไป
ลครับใช่ครับ ครับ
นะส่วนใครที่ไม่รับบัตรเชิญก็อย่าสาระแหน่นะครับเพราะว่างบประมาณเขามีจำกัดเป็นห่วงไง Wedding Crasher ช่วงนี้เยอะมาก Wedding Crasher คุณผู้ชมคือพวกที่ไปตะลุยตามงานแต่งงานแบบที่ไม่ได้รับเชิญ
อืม
อย่างเราเป็นต้น
พี่ได้รับเชิญอยู่แล้ว
จริงๆแล้วเขาไปกินอาหารชาวบ้านมันมี
ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าคนจำนวนเป็นร้อยเนี่ยไปงานแต่งงานชาวบ้าน
ครับ ครับ
ตามโรงแรมเพื่อไปกินอาหารฟรีคุณผู้ชม
ซองไม่ใส่ด้วย
ซองไม่ใส่แล้วไม่รู้จักเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยยิ่ง
อืม ใช่
อืม
งานดาราแบบนี้ไปกันเยอะมากเลย
ครับอืม
นะครับยังไงก็ขอร้องหน่อยแล้วกันนะครับเอาละฮะล่าสุดเนี่ยตอนนี้มีรายการ
ครับ
ครับ
คู่ซี้นะฮะตีเนียนด้วยแหละครับคุณผู้ชมทาง
อ่า
Modern Nine นั่นเองเนี่ยใครเป็นคนคิดคอนเซปต์
ก็จริงๆเอ่อผมกับ
ตอนแรก
หุ้นส่วนอีกคนหนึ่งคิดครับ
ครับ ครับ
ก็จริงๆแล้วอยากทำรายการแบบที่มันดูสบายๆง่ายๆเพราะว่ามันอยู่ตอนดึกด้วยเราร่วมกับพาโนรามา
ครับ
นะครับ
ประมาณตอนเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับวันพฤหัสมันก็เลยอยากให้รายการแบบดูสบายๆเป็นรายการทอล์กสนุกๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ คืนนี้ไงคืนนี้ไง
ฮะ
ครับ
นะวันพฤหัสตอนประมาณเที่ยงคืน
ถูกต้องแล้วเราก็จะไปเนียนกับแขกรับเชิญกันผมก็จะทำตัวเนียนๆไปแล้วก็ไปพูดคุยกับแขกรับเชิญเหมือนอย่างวันนี้นะครับแขกรับ
นะฮะ
ครับ
เชิญพิเศษของผมก็คือคุณวูดดี้
อ่า
ครับ
อ๋อมาถ่ายด้วยวันนี้ครับ
วันนี้ผมมาเนียนเขาเลย
อ่
<laughs> ดีดีครับ
นะฮะ
า
ผม
ฮะวันนี้นี่เป็นแขกผม
เราเราจะเนียนด้วยกันขนาดไหนครับคุณภูริ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกไม่ได้ผมบอกไม่ได้เพราะผมต้องเนียนไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว
เห็นบอกว่าทำคู่กับขวัญใจผมด้วยพี่พิมซาซ่าครับผม
ฮะ เอาจริงเปล่า
ขวัญใจคุณเมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่
ฮะ
ผมชอบมาตั้งแต่เด็กพี่ผมดูล็อกกี้รถจนแผ่นเสีย
ล็อก
ลัคกี้โรสคืออะไร
คือเป็นเพลงที่เขาออกอัลบั้มและ เอ็ม วี แบบน่ารักน่ารักอะครับ
โอ
บับเบิ้ลเกิร์ลเหรอ
้
อ่าจริง
ย
อะไร
จริงเหรอ
cover เพลงฝรั่ง
อ๋อที่เขาเขาเป็นฝรั่ง
แล้วก็เป็นฝรั่ง
จะใส่ชุด สั้นๆนะผมดูแผ่นเสียเลย
คุณไปขออนุญาต
อะไรนะ
คุณไปขออนุญาตว่าเนี่ย
ก็คือผมปลื้มไม่เฉยตอนที่ผมไม่ได้คิดจะคบใครอยู่แล้วผมรักแม่ผม
เออ
นี่โอ้โหวันนี้แม่มานี่จัดเต็มนะ
อ่าแม่มาครับจัดเต็ม
แม่มาเนี่ย
จัดเต็ม
ครับผม
ถ้าแม่ไม่มาน่ะ
โอ้ยโอ้ยมาแล้วหน้าจอเต็ม ตอนนี้แม่ผมท้องอยู่ตอนนี้ น้ำหนักเยอะ
แต่แม่แจ็คนี่น่ารักจริงนะคุณแม่นะแม่เปิ้ล
เออ แม่ ตอนนี้ยุทธยาน้ำมานะเดี๋ยวเป็นบิ๊กแบ็คให้หน่อยแล้ว
ไม่บ้า ชอบแซวว่าแม่เป็นบิ๊กแบ็ค
ใช่
อุ้ย
เออนะ
ครับผม แซวกันขำๆครับผม
อันนี้อันนี้บ้านนี้เขาอารมณ์ฮานะแบบนี้กันเรื่อยๆนะครับ
ฮะ ครับ
นี่คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันดีกว่าเมื่อวานนี้ผมไปเจอภาพภาพนี้เป็นคลิปที่สร้าง ใช้คำว่าอะไรดีสร้างสรรค์ไหมสร้างสรรค์มากแต่โดนชาวเน็ตด่าเละเพราะอะไรไปดูนี่นี่นี่ดูนะ
อุ้ย อ้าว
เหมือนมีคนตายนี่นี่นี่ ดูนะมีการ มีการเตรียม ว่าตัวเองตายเรื่องเรื่องก็คือว่าหนุ่มรัสเซีย
ครับ
อเล็กซี่ไบคอฟวัยสามสิบปีเนี่ยเขาต้องการจะขอแฟนสาวไอรีนา
อ่า
แต่งงานด้วยวิธีแกล้งตายคุณผู้ชม
อุ้ย
เขาจัดเต็มถึงขั้นจ้างทีมงานสร้างหนังมืออาชีพคนเขียนบทผู้กำกับช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์สตันท์แมนมาสร้างฉากทำเป็นว่าไปเนี่ยคือถูกถูกรถชน
ครับ
อาการสาหัสพอแฟนสาวมาเจอก็ถึงกับช็อก ถึงกับช็อก
อุ้ย
แล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายเลยนะครับ
ฮะ
แต่พอเรื่องเฉลยแฟนสาวถึงกับตลกไม่ออกนี่เห็นไหม
โกรธโกรธ
เป็นแอร์คุณโกรธไหมล่ะถ้าภูริแกล้งตาย
โกรธโกรธโดน
งอนแล้วก็เดินหนีดูดินะฮะจนไบคอฟที่ต้องง้อและขอแต่งงานในที่สุดสุดท้ายเรื่องเศร้าก็กลายเป็น happy ending
ว้าว
นะ แต่พอคลิปนี้ออกไปก็โดนกระแสโอ้โหด่าเละเลยนะครับว่าไม่คิด
ครับ
ไม่คิดนะฮะถึงใจแฟนสาวบ้างเหรอ
ครับ
ถ้าเกิดช็อกตายไปจะทำยังไง
อืม
โง่จริงๆเขาว่ากันอย่างนี้เลยนะฮะ
โอ้โห
โอ้
เอ
<laughs>
แรงเลยนะครับ
อนะฮะ
เออ
ภูริมีสักแวบหนึ่งไหมที่คุณคิดจะขอแอนแต่งงานแล้วแล้วสร้างเหตุการณ์อะไรแบบนี้
อืม
เออถ้าเอาจริงๆนะครับ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไม่ได้แกล้งตายนะ
อืม
เซอร์ไพรส์นี่คิดอยู่แล้วตอนที่ขอก็กะว่าจะเซอร์ไพรส์แต่มันไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ฮะเพราะตอนนั้นจะขอแต่งงานกะว่าจะไปที่เกาะไปอะไรเงี้ยขอแล้วแบบปรากฏว่าน้ำมามีปัญหาไม่ได้ขออะไรเงี้ยก็
ครับ เออ เออ
อืม
ก็เลื่อนเลื่อนกันไป
ถ้าคุณโดน
ใช่
ครับ
เซอร์ไพรส์แบบนี้สมมุติผู้ชายนะแกล้งตาย ผู้หญิงจะรู้สึกไงเอาจริง
ฮะ
โกรธสิโกรธเพราะว่ามันก็ต้องแบบเป็นห่วงไงใช่ไหม
ๆเออ อืม
แค่ขอแต่งงานแบบธรรมดายังโดนถีบเลยอะ
เออ
โอ้
<laughs> ถ้ามาแกล้งตายคงโดนคงโดน
ใช่
เออ
ฆ่าเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
ถ้ามาแกล้งตายก็อาจจะตายจริงได้
เอออาจจะตายจริง
ใช่ครับ
นะครับเอาจริงได้
ได้เออ
ฮะ
นะเช้าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคู่รักเขาใช้คำว่าอะไรนะคู่รักทะเล
คู่รักทะเลหวาน
ทะเลหวานน
อ่าคู่รัก
อ๋อนี่ผม
ะ
ทะเลหวาน
ผมมีผมมีสโลแกนของ
มี
มีครับ
ไม่ใช่
คุณมี
มีแล้ว
ผมด้วยเหรอ
อะ
ครับคุณมีแล้วครับ
สโลแกน
โอ้โห
ผม
จำไว้เลยใน
ฮะ
คู่รักทะเลหวานนะ
วงการ นี้เนี่ยมีแค่คู่นี้คู่เดียวในประวัติศาสตร์ทีวีคู่รักทะเลหวาน
ใช่ครับ ทะเลหวาน
โอ้โห
นะครับแอนกับภูรินักข่าวใช้พาดหัวได้เลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอให้โชค
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับพี่แอน
ดีกับการแต่งงาน
ะ
พี่ภูริครับ
เราเจอกัน สิบห้าพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดข่าวนี้เป็นที่พูดถึงอีกครั้งนะฮะทงทง
อ่า
ครับ
เศร้าเลิกกับหนุ่มรู้ใจในเครื่องแบบลดระดับความสัมพันธ์จากคนในครอบครัวเป็นคนข้างบ้าน
อ่า ครับ
แต่วันนี้ครับผู้กองเบนซ์คนนี้นะฮะที่มีข่าวเป็นแฟนของธงธงจะบอกกับเราว่า
ฮะ
ไม่เคยเป็นแฟนกันด้วยซ้ำ
อืม
จะเลิกกันได้ยังไง
ครับ
ช่วงหน้าเราเจอกับเขาครับ
ครับและใครนะครับที่รอนะครับกติกาแจกบัตรนะครับปาร์คยูซอนนะครับมีแฟนเอ่อ Meeting Thailand นะครับต้องรอฟังช่วงหน้าครับผม
ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับธงธงมกจกเนี่ยเคยมาเปิดใจนะคุณยังไม่อยู่ตอนนั้นในรายการของเราว่ากำลังมีรักครั้งใหม่กับหนุ่มในเครื่องแบบ
ครับ ครับ อ่า ครับ
นะและข่าวก็ถูกเปิดออกมาว่าผู้ชายคนนั้นก็คือเนี่ยแหละครับผู้กองเบนซ์ร้อยเอกนะครับพวัฒน์เดชจินดา
ครับ
ล่าสุดครับนะผ่านไปไม่กี่เดือนเองคุณผู้ชมข่าวนี้เป็นที่พูดถึงอีกครั้งว่าธงธง เขาพลาดอย่างนี้นะฮะธงธงเศร้า
ครับ
เลิกกับหนุ่มรู้ใจในเครื่องแบบ
อ่า
ลดระดับความสัมพันธ์จากคนในครอบครัวเป็นคนข้างบ้าน
อืมอืม
แต่วันนี้ผู้กองเบนซ์ที่มีข่าวนะฮะว่าเป็นแฟนของธงธงเนี่ยจะบอกกับเราเลยครับว่าไม่เคยเป็นแฟนกันด้วยซ้ำ
ครับ
จะเลิกกันได้ยังไงนะครับตกลงเรื่องราวเป็นยังไงฟังจากปากเขาเลยดีกว่าขอต้อนรับผู้กองเบนซ์ร้อยเอกภวัตเดชจินดาครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับผู้กองเบนซ์ครับ
สวัสดีครับ เอาเลยผู้กองเบนซ์เนี่ยนะฮะเจอตัวจริงสักที
สวัสดีครับ
ใช่ครับผม
เห็นแต่ในข่าวนะฮะข่าวที่ผ่านมาคำพูดของธงธงดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าจะเป็นแฟนเลยใช่ไหมล่ะ
อ่า ใช่ครับผม
ออกตามรายการแต่แม้กระทั่งในรายการเราเนี่ยเขา
อืม
เขาชัดเจนมากว่าก็คือแฟนอ่ะ
ฮะ
ครับ
ครับ
คือต้องต้องบอกกันว่าผมกับพี่ธงเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนกันฮะไม่ได้เป็นแฟนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าเลิกกับผมเนี่ย
ครับ
คงจะบอกว่าเลิกเนี่ยคงจะไม่ได้
ครับ
ฮะ
ผมเนี่ยรู้จักกับพี่ธงก็คือคุณแม่ได้แนะนำมา พี่ธงไปรู้จักกับคุณแม่ก่อนไปทำบุญฮะ
ครับ
ครับ
แล้วคุณแม่ก็ พามาเที่ยวบ้านรู้จักกับผม
ครับ
ครับ
นะก็บอกคุณแม่ก็บอกอ่ะคบกันเป็นพี่เป็นน้องนะลูกนะ
อ่า
ครับ มีอะไรก็โทรหากันช่วยเหลือกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
นะผมกับพี่ธงก็คบกันเป็นพี่เป็นน้องมาตั้งแต่แรกครับแล้วก็รักษาระยะความเป็นพี่เป็นน้องแบบนั้นมาตลอดจนถึงตอนนี้ครับ
ตอนที่เราเห็นภาพไปงานรับปริญญาใช่ไหมครับมันเหมือนกับเปิดตัว
อ๋อ เออ ใช่เปิดตัวว่าเป็นแฟนเลย
นะคะที่เนี่ยนักข่าวบอกว่าเหมือนเป็นการเปิดตัวตกใจไหมที่ข่าวออกมาว่าเป็นแฟนกัน
โอ้ตกใจมากครับตกใจมากวันนั้นคือวันนั้นเนี่ยเป็นวัน
ตกใจไหม ครับ นี่ไงดูภาพสิมันเหมือนแฟนไหมล่ะ
ใช่เหมือนแฟนมาก <laughs> มี
เออ
เป็นวันรับปริญญา
ลงหน้าหนึ่งด้วยนะฮะ
ตอนนั้นเขาก็ให้สัมภาษณ์ตอนนั้นตอนนั้นถามจริงๆผู้กองเบนซ์คุณไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเหมือน
ครับนั่น
อ่า
กับนักข่าวเขาสรุปแล้วว่าคุณเป็นแฟนหรือพี่ธงก็ยังพูดอย่างนั้นเนี่ย
ก็ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมก็บริสุทธิ์ใจว่าพี่เขาก็มาแสดงความยินดีกับผมในฐานะ
ครับ
ครับ
อ่า
คนคนในครอบครัวคนหนึ่ง
ครับ
อ่า
นะก็มาแสดงความยินดีแล้วก็อยู่ๆก็มีข่าวออกมาบอกว่าไปไปเป็นแฟนมาเปิดตัวกันเนี่ยก็ตกใจมาก
ครับ
จริงๆผมก็มีคนที่ผมคบหาดูใจกันอยู่แล้ว
อ๋อ
เอาเหรอ
นะที่นี่ก็เลย <laughs> ต้องตามเคลียร์กันใหญ่เลย
อ่า
อ๋อ แล้วปกติเวลาคุยกันทางโทรศัพท์เงี้ย
ครับผม
มีวิธีการคุยแบบเหมือนแฟนกันไหมฮะ
คุยเป็นพี่เป็นน้องตามปกติครับ
เหรอ
นะ
เออ
เออ แล้วข่าวมาลงอย่างนี้เนี่ย
คือบางคนอาจจะไม่ไม่เข้าใจนะล่าสุดเนี่ยธงธงออกมาบอกนะครับว่าไลฟ์สไตล์
ครับ
เข้ากันไม่ได้เลย
ครับ
ห่างกันเพราะธงธง ชอบทำบุญ
อืม
แต่ผู้กองเบนซ์เนี่ย ไม่ชอบไปเออ
ไม่ชอบ
นั่นคือเหตุผลที่เลิกกันไง
เออ
ที่ห่างกันยังไงฮะยังไงฮะผู้กอง
เอ่อ คือไอ้ไลฟ์สไตล์เนี่ยนะครับคือต่างคนต่างอาชีพมันก็มีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ครับ ไอ้เรื่องที่บอกว่าผมไม่ชอบทำบุญชวนไปทำบุญไม่ไปเนี่ยขอตอบอย่างนี้ครับ คือปกติจันทร์ถึงศุกร์ผมก็จะอยู่ที่กาญจนบุรีรับราชการด้วยแล้วก็ช่วยคุณแม่ดูรีสอร์ทที่ที่ทองผาภูมิด้วย
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้กลับเข้ามากรุงเทพก็เฉพาะแค่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยฮะ พอผมกลับมาเสาร์อาทิตย์ผมก็ บางทีมันก็เหนื่อยมันก็อยากจะพักผ่อนอย่างเงี้ยพี่ธงเขาก็จะโทรมาชวนไปใส่บาตรไหม
อ่า
อ่าไปใส่บาตรเนี่ยโอ้โหถ้าผมจะไปใส่บาตรก็ตื่นตีห้านะฮะขับรถไปใส่บาตรกับพี่ธง
อ่า อ่า
วันนี้ผมก็ เออพี่ขอพักขอตื่นสายหน่อยละกัน
ครับ
ครับ
เปลี่ยนเป็นไปถวายสังฆทานตอนกลางวันอย่างนี้แทนได้ไหมอะไรเงี้ยฮะก็ปฏิเสธพี่เขาไปบ่อยฮะ
อ่า
ก็ ก็ปกติที่บ้านผมก็ทำบุญกันอยู่แล้วไม่ใช่
ครับ
ครับ
ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ทำบุญนะครับก็ทำบุญกันล่าสุดผมก็ รวบรวม เงินจากเพื่อนจากลูกน้องเนี่ยไปช่วยกันสร้าง ไปซ่อมหลังคากุฏิพระเพราะที่เมืองกาญจน์ฝนตกบ่อยต้องซ่อมเปลี่ยนตลอดครับ
ครับ คือต้องขอบอกคุณผู้ชมว่าผู้กองเบนซ์ถึงกับโพสต์ใน Facebook นะครับของตัวเองผมก็อ่านเลยดีกว่านะครับ
ครับ ครับผม
ผมไม่เคยบอกว่าผมกับธงธงเป็นแฟนกันใช้คำว่าเลิกไม่ได้นะฮะในช่วงที่ผมรู้จักพี่ธงธงผมไม่ได้รวยขึ้นกรุณาอย่าคิดว่าผมไปหลอกเอาเงินเพราะมันไม่จริง
อ่า ครับ
กรุณาอย่าด่าเหยียดหยามคนที่คุณไม่รู้จักเมื่อใดก็ตามถ้าผมไม่สมหวังในสิ่งที่ต้องการผมจะไม่พูดจาให้ร้ายใครนะครับ
ฮะ อ๋อ
นะเพราะอะไรถึงต้องโพสต์ขนาดนี้
ครับขอตอบว่าคือประเด็นเนี้ย มันมันค่อนข้างมีผลกระทบ
ครับ
กับชีวิตผมมาก
ครับ
ประเด็นที่ว่ามาส่งเสียเลี้ยงดูผมเวลาผมไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีคนมองผมด้วยด้วยสายตาแปลกๆบางทีก็ซุบซิบนินทากันลับหลังเนี่ยฮะแล้วเขาก็
ครับ
ครับ
มาบอก แม้กระทั่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กเองก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในทางที่เสียหายว่า
ครับ
เขาส่งเรียนจนจบแล้วสิ
อืม
ถึงได้จะทิ้งเขาจะเลิกกับเขาไป
อืมอืม
กอบโกยผลประโยชน์ได้เงินเงินเงินมาเยอะแล้วสิถึงจะเลิกกันแล้วแบบนี้ฮะ
อืม
ซึ่งผมขอตอบว่าผมเนี่ยเรียนจบที่ปริญญาโทที่จุฬาเนี่ยตั้งแต่ตุลาห้าสี่
ครับ
ครับแต่ผมมารู้จักพี่ธงเนี่ยเมื่อเมษาห้าห้า
ครับ
ก่อนวันสงกรานต์ไม่กี่วันเองนะเป็นไปไม่ได้ที่พี่ธงจะมาส่งผมเรียนจนจบเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับแล้วช่วงเวลาตั้งแต่ผมรู้จักพี่ธงจนถึงวันรับปริญญาเนี่ยมันก็แค่สามเดือนกว่าๆสี่เดือน
อ่า
อืม
ครับ
ครับมันมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมากมายครับไม่มีการส่งเสียเลี้ยงดูอย่างที่เป็นข่าวแน่นอนครับ
เอาละครับวันนี้เราก็เคลียร์ทุกประเด็นแล้วนะครับ
ครับ
มีคน เอส เอ็ม เอส บอกว่าเคยเห็นเดินเที่ยวกระหนุกกระหนิงที่สวนผึ้งกับธงธงเออยังไง
อ่าอ่า
เอส เอ็ม เอส เช้าวันนี้
ก็ก็จริงครับไปเที่ยวกันที่สวนผึ้งนะครับแต่ว่าก็มีคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยวันนั้นไปหัวหินก่อนคืนนึงเสร็จแล้วก็ขับรถต่อไปสวนผึ้ง
ครับ อ่า อ่า
ครับ
แต่ไม่ได้กระหนุงกระหนิงอะไรกันนะฮะ
เหมือนผมกับแจ็คเวลาเราไปเที่ยวนะแล้วก็แล้วก็ยังไงก็นั่งกันอย่าง
อืม เนี่ยเราก็รักกัน
นะนั่งกันอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติ
ได้มันเป็นเรื่องปกติได้ครับผม
คือเราเป็นเพื่อนกันไงมันเป็นเรื่อง เอาละครับอ่าเช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้กองเบนซ์ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ที่แวะมาพูดคุยกับเราในการต้องเคลียร์เคลียร์ประเด็นของธงธงแล้วนะครับอ้าวว่ายังไง
กองนี้ขอบคุณครับ ครับ นะก็โอเคแจกบัตรนี่
แจกบัตรสินี่นี่นี่ มาถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยกับกติกาการแจกบัตรพาร์คยูยูชอง ยูชอนยูชอน fan meeting in Thailand ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่
ครับปายูชอน ครับ
สิบหก กันยายนนี้ที่พารากอนฮอลล์นะฮะ
ครับ
พิเศษสุดสำหรับแฟนรายการของเราเรามีบัตรราคา สี่พั พันห้าร้อย ราคาแพงสุดมาแจกนะเนื่องในวันเกิดของเราด้วยรายการเราครบรอบสองปีในเช้าวันนี้กติกาเป็นยังไงบ้างครับแจ็คว่ามา
ใช่ครับผม แน่นอนครับพี่วูดดี้ครับกติกาง่ายๆนะครับตอบคำถามมาว่าปาร์คยูชอนเนี่ยเป็นสมาชิกวงอะไรไม่ใช่วงคำเหลาไม่ใช่วง บอดี้สแลมไม่ใช่แน่นอน พิมพ์ ดับเบิลยู นะครับเว้นวรรคแล้วตามด้วยคำตอบนะครับส่งมาที่หมายเลขสี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับห้าคนแรกที่ตอบถูกอ่ะรับไปเลยครับคนละสองใบครับพี่วูดดี้
โอ้โหนะฮะบัตรราคา
น่า
สี่พันห้าร้อย แจกไปเลยครับในเช้าวันนี้พักกันแป๊บนึงครับ
ครับ
เช้านี้รายการอบอุ่นจริงๆนะครับครบรอบสองปีของเช้าดูวูดดี้แล้วก็เป็นวันเกิดของคุณแม่เปิ้ลขวัญใจแม่แจ็คด้วยนะครับเดี๋ยวให้แม่เป่าเค้กนะแทนรายการหน่อยละกันนะครับวันนี้ไหนๆ
ครับ นี่ Happy birthday to you
Day to you เย้ นะ
โอเค
ขอบคุณร้อยเอกพวัฒน์นะครับขอบคุณน้องกัจจังนะฮะที่ผมเรียกว่ากิฟซ่าเหรอ
อ่า
ผมเรียกว่ากิฟซ่าเหรอ
เอาน้ำสามขวด
เอาน้ำสามขวดไหมเอาน้ำสามขวดไหมน้องกัจจังนะฮะขอให้โชคดีกับภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับแน่นอนแอนกับภูริแต่งแล้วนะครับงานวันที่สิบห้าพฤศจิกายนแม่จ๋าขอบคุณมากนะฮะที่แวะมา
ครับ ครับแม่แน่
มาไกลจากสระบุรีเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ใช่ครับผม
พรุ่งนี้แจ็คไม่ได้มานะครับเพราะเราไล่แจ็คออกจากรายการเราแล้วนะครับ
จะเอาใครมาแทนครับ
อ่าพูดเลย
เอาคุณแม่
กองละครบอกว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยไม่มาจะถอดแล้วนะฮะไปเล่นละครก่อนแล้วกันนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่
ครับ ได้ครับพรุ่งนี้ไปเล่นละครครับ
เจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ